สวัสดีครับนักเรียนเรามาเจอกันใน EP 15 แล้วนะครับก็เป็น EP ท้ายๆของบทที่ 1 แล้วนะครับ EP นี้นะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับกฎของไซน์ แล้วก็กฎของโคไซน์หรือพูดย่อๆก็คือกฎของไซน์กับคอสนั่นเอง ก็จะแยกเป็น2กฎนะครับแต่ละกฎก็จะมี สูตรในการใช้งานที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าใช้งานเกี่ยวกับอะไร โอเคครับ กฎของไซน์แล้วก็กฎของโคไซน์นะครับใช้งานเกี่ยวกับพวกความยาวด้านและมุมที่มันสัมพันธ์กันโดย ใช้กับรูปสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่ สามเหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะครับก็ได้ เพราะนั้นก็เป็นข้อดีเพราะว่าพวกข้ามฉากชิดฉากที่เราเรียนมาแต่ก่อนมัน บังคับให้เราใช้แต่สามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมพอเจอโจทย์ที่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากบ้างนี่ก็ อาจไปไม่เป็นนะครับเพราะนั้น เดี๋ยวมีสูตรนี้มาให้ใช้งานกันนะครับครูเขาเรียกเป็นสูตรแล้วกันเนาะหรือบางทีครูอาจจะ พูดเป็นกฎก็ได้นะเพราะนั้น มาลุยกันเลยครับมา ก่อนที่จะเข้าสู่กฎของไซน์นะครับ เดี๋ยวครูสอนวาดรูปกัน เดี๋ยวครูจะพาวาดรูปสามเหลี่ยม อาจจะงงว่าพาวาดทำไมวาดเป็นอยู่แล้ว ทีนี้สามเหลี่ยมที่ครูจะพาวาดนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมทั่วๆไปนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมหน้าจั่วอะไรไม่จำเป็นนะครับอะไรก็ได้มั่วๆมาเลย แต่ทำไมต้องสอนให้วาดสามเหลี่ยมเป็นเพราะว่า ในกฎของไซน์แล้วก็กฎของโคไซน์หรือคอสเนี่ย นักเรียนจะเจอตัว อักษร ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เจออักษรตัวพิมพ์เล็กเดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อนนะครับ A ตัวใหญ่ หรือพวก B ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ที่กำลังจะเจอเนี่ย ให้หมายถึง มุมนะครับ ส่วน A ตัวเล็ก B ตัวเล็กแล้วก็ C เล็กไม่ใช่ทูน่านะครับ หมายถึงความยาวด้าน หมายถึงความยาวด้านนะอันนี้ครูเขียนย่อนะครับ เช่นเขาบอกว่า A มีค่าเท่ากับ60องศาเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาต้องหมายถึง A ใหญ่นะครับ หรือ A ยาว3หน่วยก็แสดงว่าเขาหมายถึง A เล็กนะครับ โอเคทีนี้ การกำหนดชื่อมุมเขาก็ให้เป็นเบสิกเลยเนื่องจากสามเหลี่ยมมี3มุมใช่ไหมครับก็จะเป็นสามเหลี่ยม ABC ส่วนชื่อด้านก็มี3ด้านชื่อด้านว่าด้าน A B C แต่ต้องเป็นด้าน A เล็ก B เล็ก C เล็กนะครับ ส่วนการเติม A หรือเติม B เติม C หลักการเติมดังนี้ครับ ถ้าเขาไม่ได้ฟิกอะไรมาเราสามารถเติมได้เองเลยนะครับ มาทีนี้สมมติครูเริ่ม A ที่นี่ A ที่นี่ ตัวแรกเลยที่จะเติมต่อจากมันก็คือตัว A เล็กใช่ไหมพอมี A ใหญ่ก็ต้องมี A เล็ก A เล็กคือด้านใช่ไหมครับ A เล็กคือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับ A ใหญ่เพราะฉะนั้น A เล็กจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ A เล็กอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้อยู่ตรงข้ามไง การเติมชื่อด้านจะต้องอยู่ตรงข้ามนะครับอยู่ตรงข้ามเพราะฉะนั้น A เล็กต้องอยู่ตรงนี้ถึงจะถูก ต่อไป B ที่จะเติมคือ B ใหญ่ หลักการเติมตัวอักษรนะครับต้องเติมแบบ ทวนเข็มนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้น B จะอยู่ข้างบนไม่ได้เพราะถ้ามันไปอยู่ข้างบนแสดงว่ามันกำลังตามเข็มนาฬิกาอยู่นะครับ โอเคลบออกลบออก เพราะฉะนั้น B ใหญ่จะต้องอยู่ตรงนี้ ถ้ามุม B ตรงนี้ B เล็กอยู่ตรงข้ามเนาะ B เล็กก็อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่เลข6นะตัว B ตัวสุดท้ายน่าจะเติมง่ายสุดครับเพราะว่าเหลือตัวเดียวแล้วก็คือตัว C C ใหญ่ตัวหนึ่งก็ C เล็กครับ จบเรียบร้อยครับ นี่คือการวาดตัวอักษร เบื้องต้นก็คือ A ใหญ่อยู่ตรงไหน A เล็กควรจะอยู่ตรงไหนก็ต้องรู้แล้วนะครับ แน่นอน ตัว A ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านล่างสุดไปสมมติ A อยู่นี่ A เล็กใช่ไหม แล้ว B อยู่ไหนครับทวนเข็มทวนเข็ม ทวนแบบนี้ใช่ไหมทวน เพราะฉะนั้น B ควรจะอยู่ข้างบน B เล็กก็อยู่ตรงนี้ เหลือตัวเดียวเนาะตัวเดียวนี่เติมง่ายดีไม่ต้องคิดมาก โอเค เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวเราเข้าสู่กฎแรกเลยครับ เขาบอกว่าถ้านักเรียนมีรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับเนี่ยเช่นสามเหลี่ยมรูปที่เราเพิ่งวาดจบไปเนี่ย โดยที่ A B C เล็กเนี่ยก็คือด้านตรงข้ามมุมเรารู้แล้วไม่ต้องอธิบายแล้วก็ได้ เขาบอกว่า sin A ส่วน A จะต้องมีค่าเท่ากับ sin B ส่วน B เล็ก sin C ส่วน C สมมุติเฉยๆนะ วิธีใช้ สมมติอันนี้60 องศา ตัวนี้45 องศาตัวนี้75 องศา B สมมติยาว5 C ยาว1 A ยาว4เซน สมมติจะใช้ในสูตรใช่ไหมนักเรียนก็เติมอ๋อ A 60 องศาก็เติมลงไปตรงนี้ A เล็กกี่อง A เล็กยาว4นักเรียนก็เติม4อย่างนี้ครับ B 75 B 45เนาะก็เติม B เล็ก5 C 75ก็เติม sin 75ส่วน C ก็1เนื่องจากมันเป็นเลขที่ครูสมมติขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องคำนวณจริงก็ได้เขาบอกว่าถ้าเป็นโจทย์จริงๆถ้าคำนวณเสร็จ3ก้อนนี้ ก้อน sin A sin B sin C แล้วก็เศษส่วนที่หารเสร็จแล้วด้วยหารเสร็จแล้วนะหาร4หาร5หาร1เสร็จแล้วเนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากันหมดครับทุกก้อน การใช้กฎของไซน์เบื้องต้นก็ได้รู้ไปแล้วเนาะ แต่เนื่องจากมันมี3ตัวเวลาเราใช้เนี่ย เราไม่ได้ยกมาหมดนะเราจะยกมาแค่คู่ใดคู่หนึ่งก็ได้เช่นยกมาคู่ AB ยกคู่ BC หรือยกคู่ A กับ C ก็ได้ ไม่ต้องขนมาหมดหรอกขนมาทีละคู่ก็พอชอบ A กับ C ก็ขนตัด B ทิ้งแล้วก็ A กับ C มาคิดแบบนี้เป็นต้น ต่อเลย ส่วนเดี๋ยวโจทย์ค่อยทำเนาะเดี๋ยวโจทย์ค่อยทำเดี๋ยวเราไปดู กฎของโคไซน์หรือกฎของคอสเลย กฎของคอส เหมือนเดิม สูตร A B C เล็กกับ A B C ใหญ่ไม่ต้องอธิบายใหม่ความรู้เดิมเป๊ะ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่คือมุมพวกนั้นพอ แต่รอบนี้มี3สูตรสูตร1 2 3จริงๆถ้ารวมกับ25สูตรที่เรา เรียนไปก่อนหน้านั้นนี่ก็เกือบ30แล้วนะครับ28 29สูตรเลย วิธีใช้เหมือนเดิมเดี๋ยวครู copy รูปนี้มา เดี๋ยวยืมไปใช้หน่อยนะเจ้าคอส ยืมมาใช้หน่อย สมมติจะใช้สูตร1เนาะ a กำลัง2 a กำลัง2ในที่นี้ก็คือ4กำลัง2เท่ากับ b กำลัง2 b กำลัง2ก็เท่ากับ5กำลัง2 c กำลัง2เป็น1ใช่ไหม1กำลัง2ลบ 2bc 2bc นี่คือ2คูณ b คูณ c ก็เป็น2คูณ5คูณ1ก็ได้10 cos a ก็ cos 60อันนี้เป็นต้นนะครับการใช้คร่าวๆเฉยๆนะ มันไม่เท่ากันหรอกเพราะว่า เลขที่ครูใส่คือใส่เพื่อเป็นตัวอย่างในการเติมสูตรเฉยๆนะครับ มา แล้วเราจะใช้สูตรคอสตอนไหน เราจะใช้ตอนที่เรารู้ครบ3ด้าน ก็คือรู้ด้าน A เล็กเท่าไหร่ B เล็กเท่าไหร่ C เล็กเท่าไหร่ หรือรู้ นะครับ รู้ 1มุมและ2ด้านที่เหลืออันนี้ก็อนุโลมให้ใช้ได้ รู้1มุมและ2ด้านที่เหลือ รู้1มุม2ด้านที่เหลือ เช่นถ้ารู้ A และรู้ด้าน BC ก็ให้มาใช้สูตร1รู้ C ใหญ่และรู้ A เล็ก B เล็กก็ให้มาใช้สูตร3แบบนี้เป็นต้น ส่วนกฎของไซน์ ใช้ตอนไหนง่ายๆเลยใช้ตอนที่สูตรคอนใช้ไม่ได้ โอเคเนาะ มาเดี๋ยวเรามาทำโจทย์กันเลยครับโจทย์สั้นๆโอ้ยโจทย์ไม่สั้นแล้วดูจากโจทย์ ประเภทนี้ครับพอเขาอธิบายมานักเรียนจะต้อง วาดรูปสามเหลี่ยมครับวาดขึ้นมามั่วๆก็ได้ หรือถ้าอยากวาดแบบสวยๆนักเรียนก็อ่านโจทย์ดีๆแล้วก็อ่านวาดขึ้นมาคร่าวๆครับ A B C เติมมั่วได้เลย อยู่ข้างบนบ้าง A ครูจะชอบเติม A ใหญ่แล้วตามด้วย A เล็กนะครับ B ใหญ่ก็ B เล็ก C ใหญ่ก็ไม่ต้องเดา C เล็ก จากนั้นเติมค่าที่เขาให้มาครับเติมค่าที่เขาให้มา A ใหญ่ไม่บอกก็ยังไม่ต้องเติม เท่าไหร่ก็ไม่รู้ B ใหญ่45องศา C ใหญ่เท่ากับ60องศา ทีนี้ ก่อนที่จะไปเติมพวกตัวอักษรเล็กเนาะตัวพิมพ์เล็กเนี่ย ตามความรู้เดิมมุมภายในของสามเหลี่ยม จะต้องรวม แล้วได้180องศาตอนนี้เอาไปแล้ว60เอาไปแล้ว45มันเป็น105แสดงว่าเจ้า A เนี่ย75ไม่ต้องไปถามเลยต้องรู้เองนะครับ มาจากนั้นมาเติมตัวเล็กบ้าง b เล็กเท่ากับ2รูท3รู้อะไรอีกอ่ะ ไม่รู้แล้วรู้แค่นี้ แล้วเขาถามอะไรข้อนี้จงหา c เล็ก เนี่ยให้หาตัวนี้ โอเค ทีนี้ การเลือกใช้สูตรเนาะครูบอกแล้วว่าสูตรของคอส จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อรู้ครบ3ด้าน ตอนนี้รู้ไม่ครบ รู้แค่ด้านเดียวใช้ไม่ได้ หรือ รู้1มุมใหญ่แล้วก็2ด้านเล็กๆตอนนี้ไม่ใช่แล้วเพราะนั้น มาใช้สูตรของไซน์แล้วกันกฎของไซน์ ทีนี้กฎของไซน์มันมี3อันครูบอกว่าไม่ต้องเอามาหมดหรอกเอามาทีละคู่ แล้วจะเอาคู่ไหนมาอันดับแรกเลยเอาตัวที่เราอยากรู้มาข้อนี้เขาอยากรู้ c ใช่ไหมงั้นเอาไซน์ c มาก่อนเลย อยากรู้ C ก็ต้องเอา C มา อีกตัวหนึ่งเหลือ A กับ B เอาใครมา ถ้าเอา A มา A เนี่ยรู้แค่อย่างเดียวคือรู้แค่มุม แต่ถ้าเอา B มารู้ครบเลยรู้ทั้งมุมรู้ทั้งด้านเพราะฉะนั้นครูขอเอา B มาแล้วกัน โอเคจากนั้นเติมตัวเลขครับ อย่าลืมนะตอนนี้เขาอยากรู้ตัวนี้ หาตัว C นะครับหาตัว C นะเติมตัวเลขเลยนะ ครูจะลบตัว B ออกแล้วนะ ตัว B เติม45 B ใหญ่นะ B ใหญ่ B เล็กเติม2 รูท 3 C ใหญ่เติม60 C เล็กไม่ต้องเติมเพราะเราหามันไม่รู้ โอเคอ่ะทีนี้เขาอยากรู้ตัวนี้เนาะ ขยายเลย อะไรที่คิดเลขได้คิดเลยนะครับ ไซน์45ได้รูท2ส่วน2ไซน์60ได้รูท3ส่วน2 c ยังไม่รู้ คูณไขว้ขึ้นไปเพื่อแก้ สมการ ก็จะเป็น รูท2ส่วน2คูณกับ c ฝั่งนู้นโอ้ยฝั่งนั้นโชคดีรูท3ปะทะรูท3ได้3 3 2เป็น6ส่วน2จริงๆ2ตัด2ก่อนก็ได้นะครับ เท่ากับ3จากนั้น เราอยากได้ c เนาะก็ย้าย2ไป2ขึ้นไปคูณเป็น6ส่วนรูท2ลงมาหาร จากนั้นทำให้มันสวยๆหน่อยคูณรูท2เข้าไปทั้งบนและล่างตัวส่วนจะได้ไม่ติดรูทสรุปข้อนี้ตอบ6รูท2ส่วน2โอ้ตัดได้ด้วยก็จะเป็น2ตัด6เป็น3รูท2โอเคสรุป c ที่เราตามหาอยู่ครับ มีค่าเท่ากับ3รูท2หน่วยนะครับอย่าไปใส่เซนติเมตรนะ เรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่างการใช้กฎของไซน์แคปจอได้นะครับ มา ต่อครับ ต่อไป สังเกตไหมโจทย์แต่ละโจทย์เขาจะไม่บอกนะครับว่าโจทย์ข้อนี้เหมาะสำหรับสูตรอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนวิเคราะห์เองแน่นอน เราก็ดับแรกเลยวาดรูปตามที่เขา ให้ข้อมูลมาก่อน รอบนี้ A อยู่ล่างบ้าง A เล็ก B เล็ก C เล็กรู้อะไรเอ่ย A ใหญ่30อ้าวอันอื่นไม่ยอมบอกเลยครับ B เล็ก6 C เล็ก10เขาถามอะไรอ๋อจงหา A เล็ก มันคุ้นๆนะน่าจะเป็นสูตรคอสเพราะว่า มันรู้1มุมกับอีก2ด้านรู้ A รู้ A ใหญ่และรู้ BC เล็กไหนก็เลือกดิ โอ้เต็มเลย รู้ A ใหญ่และรู้ BC เล็กเพราะนั้นใช้สูตร1ถ้ารู้ B ใหญ่และรู้ AC เล็กใช้สูตร2รู้ C ใหญ่ รู้ AB เล็กใช้สูตร3แค่นั้นเองไม่ต้องไปพึ่งไซน์ครับไซน์จะใช้ตอน ที่คอสไม่ไหวเพราะฉะนั้นครูใช้สูตร1นะครับสูตร1ก็เท่ากับ A กำลัง2เท่ากับ B กำลัง2บวก C กำลัง2ลบ 2BC cos A ไม่ต้องเอามาทุกสูตรครับเราเอาเฉพาะสูตรที่เรา ต้องการใช้ก็พอ จากนั้นเติมตัวเลขที่เรารู้ลงไป A เล็กไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ B เล็กรู้แล้วเป็น6ใช่ไหม6กำลัง2ได้36 C เล็กเป็น10ใช่ไหม10กำลัง2ได้100 2BC ก็แปลว่าเอา2ไปคูณ B คูณเสร็จเอาไปคูณ C 2คูณ B ได้12 2 6 12 12เอาไปคูณ C ต่ออันนี้ได้120 120กำลังทำอะไรกับ cos A กำลังคูณกับ cos A A เป็นเท่าไหร่ A เป็น30 cos 30เป็นเท่าไหร่ cos 30เป็น รูท3ส่วน2เดี๋ยวบวกเลขก่อน100บวกกับ36เป็น136นักเรียนอย่าเอา136ไปลบ120นะ มันต้องคูณก่อนนะครับมันต้องคูณก่อนมาลบ120คูณกับตัวรูท3ส่วน2ตัดได้เหลือ60รูท3โอ้ยเลขไม่สวยเลยครับ เลขไม่สวยเลย แต่ข้อนี้เขาถาม a เฉยๆเนาะถาม a เฉยๆ มา เดี๋ยวเรามาประมาณค่ากัน ลบ60คูณกับรูท3อันนี้เอาแบบละเอียดให้ดูเฉยๆนะจริงๆตอบแค่นี้แล้วใส่รูทก็ได้เดี๋ยวเรา รอบนี้มาลองแบบคำนวณแบบเป็นทศนิยมแบบละเอียดละเอียดกันดูเลยรูท3เราเอาสักเท่าไหร่ดี 1.7 หรือเอา 1.732 ดีเนาะเอา 1.732 แล้วกัน คือค่าของรูท3แล้วก็เอาไปคูณกับ60มีค่าประมาณ 103.923 ไปลบจาก136 มันติดลบ อ๋อไม่ติดสิ ประมาณนะครูใช้คำว่าประมาณแล้วกันเพราะว่า ถอดรูทมานะมันยังไงก็ได้ค่าประมาณอยู่ดี 32.08 แต่ประเด็นคือบางคนอาจจะตกใจทำไม a มันยาวจังเพื่อนยาวแค่10ยาวแค่6 a ฟาดไป32เลยเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ ไอ้32เนี่ยมันคือ a กำลัง2เพราะนั้น a เดียวกับถอดรูทก็คงต้องประมาณคงต้องประมาณ 5.66 โดยประมาณนะครับ ก็แสดงว่า a ยาวประมาณ5กว่าๆนั่นแหละ 5.66 โอเคใครจะแคปจอแคปไว้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตัวอย่างการใช้สูตรหรือใช้กฎของไซน์กฎของโคไซน์หรือไซน์กับคอสเนี่ยเรียกง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้น สำคัญเลยก่อนที่จะจบ EP 15 คือการเลือกใช้สูตรครับขั้นแรกเนี่ยคือถ้าเจอโจทย์แนวนี้ที่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะให้เราพยายามใช้สูตรคอสก่อน ถ้าสูตรคอสไม่ได้ ก็ค่อยไปสูตรไซน์ส่วนวิธีในการเลือกสูตรครูบอกไว้แล้วในคลิปเพราะนั้นอย่าลืมดู สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะครูเพิ่งรู้มีกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งใน YouTube กด Subscribe กดไลค์เพจนายตะวันด้วยชื่อเดียวกันนะทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP 16 นี้เป็น EP สุดท้ายแล้ว โอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน